เราไปเจอคนที่นินทา
สวัสดีครับ FC สวัสดีลูกๆหลานๆ
เราต้องคิดว่า
และ
คนที่นินทาเป็นคนหยาบคาย
สวัสดียูทูบเบอร์ทุกท่าน สวัสดีครับ
คนที่เขานินทาเขา
วันนี้ได้ใส่บาตร
เขา จะถูก
เรียบร้อยแล้วครับวันนี้ได้ใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว
แล้วเป็นคน นินทาว่าเรา
พระก็มา
คนยิ่งเขาไม่ค่อยฟังธรรมะ
ครบ สององค์นะครับสององค์
เป็นกลุ่มคนที่เขา
แล้วก็
แล้วก็เป็นกลุ่มคนที่เขารักมากแล้วก็เป็นกลุ่มคนที่เขาไม่
ญาติโยม วันนี้หายไปครอบครัวหนึ่งนะครับ
จะมี
มาสองครอบครัว
ถ้าเขานินทาแล้วอ่ะ
ก็ เป็นตามปกติ
ต้องสอน
ที่ครอบครัวที่อยู่ไกลที่สุด
นะ
วันนี้ไม่มานะครับ วันนี้ไม่มา
ไม่เสียสละให้เขาค่ะ
ท่านก็คงไปตักบาตรไปใส่บาตร
แต่ฉันไม่ได้เป็นแบบที่เธอว่านะแล้วฉันก็ไม่ได้สุภาพด้วยฉันถูกนินทาแต่ฉันอยู่เฉยๆฉันมีความสุข
พระที่หน้าบ้านท่าน เพราะพระที่หน้าบ้านท่าน ก็มีนะครับ
ฉันไม่ได้เป็นอะไรเลย
วัดที่ข้างบ้านท่านก็มี แต่ท่าน
เธอนินทาเธอว่าร้ายอย่างนั้น
วันสำคัญสำคัญ
ถ้าคิดว่าเธอนินทาคนอื่นเธอมีความสุขฉัน
ท่านจะมา ตักบาตรที่หน้าบ้านผม
เฉยๆมีความคิดแบบนี้
เพราะว่า ท่านก็ศรัทธาในพระ
พูดได้ไหม ได้ไหม
สายวัดป่านะครับ
ได้
สายวัดป่า สายนี้ต้นกำเนิดเดิมก็คือสาย
แต่ว่าอย่าทำร้ายกันนะ แค่นินทาเขาเฉยๆก็
พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ ซึ่งปฏิบัติดีปฏิบัติ
ไม่
ชอบนะครับ
นินทา
คนก็จะมาใส่บาตรก็ถือว่าผมเนี่ย
นินทา
เป็นคนที่โชคดี
โอ้ย
ไปอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนพระก็จะมาโปร
แบ่งปันความสุขเขา
ดนะครับ
นินทาว่า
ก็ถือว่า ความเป็นโชคดีเสมอ
แบ่งปันเขาบ้าง
นะครับ
เตือนสติเขาบ้าง
ก็วันนี้ก็ทำบุญเสร็จก็จะ
เผื่อวันใดวันหนึ่ง การนินทาว่า
มาอุทิศส่วน
มันเป็นสิ่งที่เขาอาจจะเริ่มก็ได้
กุศลผลบุญ
ว่ามัน
ให้ญาติโยมญาติพี่น้อง สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้ง
และสุดท้าย
ภูมิเทวดาทั้งหลายทั้งเจ้าที่เจ้าทาง
พระพุทธเจ้าทรงตรัส
ขอให้มารับส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญในวันนี้แล้ว
ว่า ทำดีก็
แต่ก่อนจะนั่นก็ขอ
ทำชั่วที่เราพูดไปแล้ว
คุยสักเล็กน้อยนะครับคุยสักเล็กน้อย
ทำดีก็เป็นกระจกสะท้อนให้เรียบร้อยแล้ว
ไม่มากไม่มายนะครับ
ผู้ก็
เพราะว่า <coughs> เอาฝนตกมา2 วันนะครับฝนตกมา 2วัน
ทาต้องทำหน้าที่ เป็นกลุ่มคนที่ชอบนินทาคนอื่นเสมอ
ก็เมื่อเช้าก็พาท่านไปดู
ดีก็นินทา ไม่ดีก็นินทา
ข้าวกล้าที่หว่านไว้ข้าวกล้าที่หว่านไว้
ทำดีให้ตาย
โอ้แตกดีมากเต็มเลยแตกเกือบหมด
เขาก็ยัง สุดท้ายเราก็ต้อง
นะครับที่ไม่หมดก็คือตรงส่วนที่มีน้ำขังมันก็
ไม่ใช่เขา
คงจะเน่าไป ส่วนข้าวเหนียวที่หว่านไว้ <laughs> ยังไม่เห็นต้นเลยนะครับยังไม่เห็นต้นเลยเพราะหว่านก่อนข้าวปลูกนั่นน่ะ
นินทาว่าเราไม่ ทั้งที่เรา นินทาฉันดีใช่ไหมโอเคฉันจะทำให้ดีอย่างที่เธอพูดนั่นแหละอย่านะ อย่าไปความคิดแบบนั้นนะ
ประมาณ
ทำดีทำชั่วได้ชั่วเสมอ
3 วัน ตอนนี้
ทฤษฎี
อันนั้นหว่านได้
เป็นทฤษฎีที่บอกว่า
3 วันมันก็โตแล้วนะครับ
ทำดี
มันก็โตมันขึ้นโตแล้ว
ทำดีได้ดี
ประมาณ1 องคุลีแล้วประมาณ1องคุลีแล้ว
ทำชั่วได้ดีนี่แหละ อย่าคิดจะนำมาพูด
อีกประมาณ
ทฤษฎีเพียงเพื่อที่จะตำหนิ
10 วันก็น่าจะถอนไปดำได้แล้วนะครับ
ไม่เอาต้องทำดีแล้วได้ดี
ก็ประมาณนั้น
ทำชั่วได้ชั่ว
นะครับ
เราทำดีแล้วเขายังว่าเราไม่ดี
ส่วน เรื่อง
ก็ช่างเขาเราทำต่อไป
การทำงานหรือเรื่อง
ปล่อยวางเป็นไหมมองโลกสวยงาม
ถ่ายคลิป พูดถึงการถ่ายคลิปไปแล้วกันนะครับตอนนี้ถ่ายไม่ค่อยได้เวลาสวดมนต์ก็ไม่ได้ ถ่ายคลิปส่งไปให้พวกท่านได้ดูเพราะว่า รู้สึกว่า หน่วยความจำมันเร็วมันเหลือน้อยเต็มทีนะครับเหลือน้อยเต็มทีเพราะถ่ายไปได้นิดนึงก็เครื่องมันก็ดับแล้วนะครับ แต่พยายามลบให้หมดนะครับ ลบให้หมดแล้วก็เข้าไปลบในกองขยะข้างในด้วย นะครับ ก็พยายามจะลบแล้วก็พยายามจะหาทางถ่ายมา ให้ชมกันนะครับ เพราะการปฏิบัติธรรมนั้นเป็นเรื่องที่ ถ้าชมแล้วคนที่ชมก็ได้ผลประโยชน์คนที่ไม่ได้ชม ก็ ไม่ได้ผลประโยชน์ แต่เสียประโยชน์ในสิ่งที่พึงจะควรได้เท่านั้นแต่ไม่ได้เสียเพราะว่าท่านไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะท่านก็หาทาง ทำเอาเองนะครับก็ไม่เป็นไร ก็พูดกันถึงอย่างนั้น วันนี้ตื่นแต่เช้า มาสิ่งที่ห่วงเมื่อวานนี้ผมห่วง ปลาตัวน้อยที่ผมไปผายปอดให้จำได้ไหมครับ ในบ่อเนี้ย ผายปอด ผมนึกว่ามันจะอยู่มันจะรอดแต่มันก็ไม่รอดครับมันก็ไม่รอด คุณ ชวลาเขาก็ เอาไป โยนไว้ริมรั้วเขา